Apple ใกล้จะเปิดตัว iPhone รุ่นใหม่ พร้อมกับสินค้าตัวอื่นที่คาดว่าจะมาพร้อมกับเทคโนโลยีใหม่และฟังก์ชันที่ดีขึ้น แน่นอนว่ามีหุ้นไทยส่วนหนึ่งได้อานิสงส์จากการเปิดตัวสินค้าใหม่ของ Apple เราจึงจะไปสืบพร้อมกันว่ามีหุ้นตัวไหนบ้าง และน่าเข้าไปเก็งกำไรหรือเข้าลงทุนหรือไม่ พบกับสืบสต็อก Sherlock Hoon บริษัทจดทะเบียนในตลาดหุ้นไทยที่เป็นตัวแทนจำหน่ายสินค้า Apple หลักๆมี 5 บริษัทด้วยกัน ประกอบไปด้วย Synnex Com7 SPVI CPW และ JMart แต่จะขอตัด JMart ออกเพราะได้ทำการสืบเป็นหุ้นรายตัวไปแล้วเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา Synnex เป็นตัวแทนขายรายใหญ่ โดยเป็นผู้รับสินค้าตรงจาก Apple แล้วส่งต่อไปตามร้านค้าต่างๆ ขณะที่ Com7 SPVI และ CPW ขายให้กับผู้บริโภคโดยตรง โดย Com7 นับว่ามี Market Share มากที่สุด มีหน้าร้านถึง 137 สาขา มากที่สุดของร้านค้าปลีกในไทยที่ได้รับการรองรับจาก Apple ส่วน SPVI เน้นกลุ่มลูกค้าสถานศึกษาเป็นหลัก และ CPW ที่สินค้าของ Apple เป็นรายได้หลักของบริษัท หากดูราคาหุ้นย้อนหลังของทั้ง 4 บริษัท พบว่า 2 ปีล่าสุด ราคาหุ้นต่างปรับขึ้นล่วงหน้า แต่หลังจาก Apple เปิดตัวสินค้าใหม่อย่างเป็นทางการ ราคาหุ้นก็ปรับตัวลงจากแรงขายทำกำไรแบบ Sell on Fact ก่อนจะขยับขึ้นอีกครั้งในช่วงที่ iPhone รุ่นใหม่เข้ามาขายจริงในไทย เนื่องจากตลาดคาดการณ์ว่าจะหนุนให้ผลประกอบการดีขึ้น ด้านผลการดำเนินงาน Com7 ดูโดดเด่นมากสุด โดยกำไรโตต่อเนื่อง รวมถึงปีก่อนที่เผชิญกับวิกฤตโควิด -19 เช่นเดียวกับ Synnex ที่กำไรสามารถฟื้นตัวได้ในปีก่อนสวนวิกฤต ขณะที่ SPVI กำไรปีก่อนอ่อนตัวลงเล็กน้อย ส่วน CPW เป็นตัวเดียวที่กำไรอ่อนตัวลงติดต่อกัน 2 ปี อย่างไรก็ตาม หากดูงวดครึ่งแรกปีนี้ จะเห็นว่าทั้ง 4 บริษัทกำไรเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน ส่วนวิกฤตโควิด -19 สะท้อนภาพเทรนด์ของยุคสินค้าเทคโนโลยี สำหรับปีนี้คาดกันว่า Apple จะประกาศเปิดตัว iPhone รุ่นใหม่ในช่วงกลางถึงปลายเดือนกันยายนนี้ ซึ่งราคาหุ้นทั้ง 4 บริษัทเริ่มขยับขึ้นล่วงหน้ามาร่วมเดือนแล้ว ภายหลังการเปิดตัว iPhone รุ่นใหม่มักจะถูกนำเข้ามาวางขายในไทยราวเดือนตุลาคม ดังนั้นยอดขายของทั้ง 4 บริษัทจะมีแนวโน้มขยายตัวในไตรมาสสุดท้ายของปี สอดคล้องกับประมาณการกำไรจากบทวิเคราะห์ที่พบว่ากำไรของทั้ง 4 บริษัทในปีนี้จะขยายตัว โดยเฉพาะ Com7 CPW และ SPVI ที่กำไรอาจโตได้มากกว่า 50% อย่างไรก็ตามการเก็งกำไรระยะสั้นอาจจะมาพร้อมกับความเสี่ยงสูง เพราะราคาหุ้นขยับขึ้นมาล่วงหน้าได้ร่วมเดือนแล้ว และจากสถิติย้อนหลัง 2 ปีล่าสุด ราคาหุ้นมักจะย่อตัวจากแรงขายแบบ Sell on Fact ก่อนจะดีดตัวขึ้นอีกครั้งในช่วงปลายปีถึงต้นปีถัดไป ฉะนั้นอาจจะต้องรอเข้าในจังหวะย่อตัวเพื่อเล่นรอบ ขณะที่ค่าเบต้าที่เป็นตัวชี้วัดเชิงปริมาณของความผันผวนของราคาหุ้นเทียบกับดัชนีตลาดหุ้น พบว่า SPVI เป็นเพียงตัวเดียวที่มีค่าเบต้ามากกว่า 1 บ่งชี้ว่ามีโอกาสปรับตัวขึ้นหรือลดลงมากกว่าดัชนีตลาด ส่วนความถูกแพงของราคาหุ้นจากค่า PE ก็ยังเป็น SPVI ที่ดูดีกว่า 3 ตัวที่เหลือ ทั้งในแง่มีค่าน้อยสุด และเป็นตัวเดียวที่ต่ำกว่าตลาด สำรวจความเห็นนักวิเคราะห์ใน IA Consensus พบว่าภาพรวมแนะนำซื้อหุ้นทั้ง 4 บริษัท โดย SPVI มีอัพไซด์มากสุดกว่า 30% รองลงมาเป็น Com7 17% Synnex 13% และ CPW 4% แม้กระแส iPhone จะมาแรง แต่อาจจะส่งผลบวกเพียงแค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้น จึงต้องระวังแรงขายทำกำไรแบบ Sell on Fact ดังนั้นการเก็งกำไรจึงมาพร้อมกับความเสี่ยงที่สูงขึ้น ตรงกันข้ามกับการเล่นรอบที่ดูน่าสนใจมากกว่า หากคาดว่ากำไรจะมาตามนัดในโค้งสุดท้ายของปี